พี่น้องเคยสงสัยบ่จ้าว่าดอกดาวเรืองหน้าฝนเป็นหยังต้นคือสูงต้นคือใหญ่แท้พี่น้อง ทั้งทั้งที่เป็นเมล็ดพันธุ์แล้วก็ต้นพันธุ์เดียวกัน ถ้าปลูกหน้าฝนนี่สังเกตว่าต้นจะสูงจ้า มื้อนี้ล่ะก็เลยจะมาทดลองว่ากิ่งของต้นดาวเรืองสามารถปักชำได้บ่นะคะ โดยมื้อนี้เอามาประมาณห้าหกกิ่งจ้ะพี่น้อง เอากิ่งที่มีดอกที่อ่อนแล้วก็ที่เป็นดอกบานอยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งดอกที่แห้งนะคะ มาปักชำลองเบิ่งใส่ในกระถางไว้จักประมาณสองกระถางจ้ะพี่น้อง อีหล่าก็เตรียมดินใส่กระถางไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาไม้นะคะ เอามานำร่องก่อน ถ้าเอากิ่งดาวเรืองปักชำลงเลย อาจจะเฮ็ดให้กิ่งของดาวเรืองหักก็ได้จ้ะ วิธีการอีหล่าจะเฮ็ดแบบง่ายแสนที่จะง่ายเด้อจ้ะพี่น้อง ปักลงไปเลยแล้วก็กดบริเวณรอบๆของกิ่งให้แน่นนะคะ กดดินลงไปให้แน่น อีหล่าจะปักกิ่งหนึ่งใส่ เอ้ย กระถางหนึ่งอยู่จะใส่อยู่ประมาณจักสี่กิ่งจ้ะพี่น้อง แต่ละกิ่งนี่จะกดให้แน่น เพราะว่าย้านว่าเพิ่นจะเหี่ยว ย้านว่าเพิ่นจะเฉาจ้ะ มื้อนี้ปักสองกระถางเพราะว่าตัดมาประมาณเจ็ดแปดกิ่งจ้ะ เป็นการทดลองแบบง่ายๆ ลองเบิ่งจ้ะพี่น้อง ถ้าลุ้นกันว่าจะติดบ่ จะรอดหรือจะร่วงนะคะ จะตายหรือจะยังค่ะพี่น้องนี่ สังเกตว่าสิมีดอกที่แห้งแล้วนะคะ แก่แล้ว แล้วก็มีดอกที่กำลังบานอยู่นะคะ มีดอกที่กำลังบานอยู่ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วตามด้วยรดน้ำนะคะ ปักชำเสร็จแล้ว มีทั้งดอกตูม มีทั้งดอกบาน รดน้ำให้ชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในร่มนะคะพี่น้อง เป็นการทดลองเล็กๆน้อยๆ ถ้าเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวอีหล่าจะอัปเดตให้เบิ่ง พี่น้องจ๋า ผ่านไปสิบสองมื้อ อีหล่าปักชำวันที่สิบสองกันยาสองห้าหกหก มื้อนี้วันที่ยี่สิบห้ากันยาสองห้าหกหก ตอนนี้ติดดีแล้วจ้ะพี่น้อง ชำได้นะคะ ติดเบิดซุกิ่งเลยจ้ะพี่น้อง ต้นที่แห้งก็แห้งไป ต้นที่กำลังบานก็บาน ต้นที่ตูมแล้วก็กำลังบานพี่น้อง ถือว่าการทดลองนี้ประสบความสำเร็จจ้ะ ดาวเรืองสามารถปักชำได้นะคะ วิธีการง่ายๆจั่งซี้กะพี่น้อง ลองเอาไปใส่เบิ่งอยู่ในสวนเจ้าของนะคะ ไปปักไว้ประดับนะคะ จะใช้เวลาหน่อยกว่าที่เราจะใช้ เอาเม็ดนะคะ ไปหว่าน อันนี้ผ่านไปแค่สิบมื้อเฮาได้ต้นดาวเรืองต้นใหม่อีกสามต้นสี่ต้นนะคะ ตามกิ่งเลยจ้ะ อันนี้เป็นดาวเรืองบ้านที่เฮาปลูกประดับไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้กะไปแล้วจ้าพี่น้องถ้าผู้ใดชื่นชอบคลิปเกี่ยวกับการเกษตรก็สามารถกดติดตามช่องนี้ไว้จ้า พ้อกับอีหลานภาพรสาวบ้านนาจ้า